วันนี้เราจะมาจัด tier list กัน คือ มันจะมีระดับให้ คือตอนนี้เรายังไม่มีหัวหน้าเลย เราจะเลือกใครบางคนในนี้ มีระดับไม่เอา ใครวะ กลาง หัวหน้ารอง และก็หัวหน้า จะมีคนเช่นนี้ คนแรกได้แก่คาเมล่าเรด แล้วผมจะไล่ไปคนสุดท้าย จูเนียร์ ฟิวเจอร์คอกแมน จำชื่อไม่ได้อะ ไม่เป็นไร ผมเรียกว่าทีวีแมนก่อนก็ได้นะ ผมต้องขอโทษด้วย แล้วก็ทีวีแมนแบดบอย แล้วก็เบนดี้ และก็คุณหมาเท้า ซึ่ง tier list นี้ห้ามจัดตัวเอง โอเค ซึ่งถ้าใครยังใส่รูปภาพไม่เป็น กดจุดสามจุดข้างบนนี้แล้วก็ไป เห็นรูปภาพไหม เพิ่มรูปภาพ กดไปเลย แล้วคุณก็เลือกรูปภาพตามใจคุณชอบ นี่แหละ เรามาจับคนแรกก่อนเลย คามาร่าเรดเหรอ ที่จริงก็อยากให้เป็นหัวหน้านะ แต่ไม่ เขายังเด็กอยู่ เขาอายุ ผมเป็นคนที่สองที่รู้ว่าอายุเขา 9 ขวบ ซึ่งจะให้เขาอยู่รองนั่นแหละ รอง มา คนที่สอง จูเนียร์ อยู่รองเหมือนกันแหละ เอ้ย ผมเอาภาพเขามาผิดนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ใช่ไหม ไม่เป็นไรใช่ไหม ผมขอโทษด้วย ผมโคตรขอโทษเลย ผมโคตรขอโทษเลย มา คนที่สอง ฟิวเจอร์คอกแมน ตอนนี้อยู่อันดับใครวะ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ค่อยทำช่องเท่าไหร่อะ ดี หมาเช้าออก ออก ไอ้หมาเช้า นี่ ออกไปไกลๆเลย มาใครวะ คนที่สอง จำชื่อไม่ได้ ทีวีแมน มา คุณทีวีแมน มานี่เลย ระดับอะไรดีนะ กลางแล้วกัน กลาง ดีสุดไปกับสำหรับนายอะ ผมจะข้าม TV Man Bad Boy ไปก่อนได้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวคนจะรู้ว่า TV Man Bad Boy เขาอยู่อันดับอะไร ให้มันเป็นแบบพวก โอ๊ย ผมว่าเอา TV Man Bad Boy ก่อนก็ได้ ผมมันเลือกมากอะ ระดับใหญ่ก็ต้องใหญ่หน่อย หัวหน้า เพราะว่าเขาน่าจะสำคัญสุดแล้วแหละ เขาอายุเท่ากันกับผมแหละ มา เบนดี้ โคตรคิดถึง เอาเชี่ย เอาไหม เออ มาเรียบร้อย ผมลืมเอาคนหนึ่งมา ไม่เป็นไร เอาคนสุดท้ายก็ได้ ผมมันรีบหน่อยอะ กลางแล้วกัน โคตรคิดถึง มา มาเช้า มึงใครวะ ไม่เป็นไร ผมพูดมึงเฉยๆนะ คือเขาหยาบคายนิดนึง ใช่ มา คนที่ผมลืมเอา คือ อื้อหือ มาจอใหญ่เชียวนะ โอเค ผมไม่เอาอะ ใครจะให้เขาเป็นหัวหน้าผม ไม่ ผมจะเลยให้เป็นผุยผงเลยนะเฟ้ย เอาเขามาละเอง เฮ้ย ออนอีดี เอาอีดีเขา ไม่ล่าลิด เขาลงคลิปเหรอ เทียลิสเท่านี้แหละ หัวหน้าของเรา ซึ่งห้ามจัดตัวเองนะ ผมบอกแค่นี้ บายล่ะ